เราได้ตัวแทนที่ดีแน่นอน
อันนี้ไม่ได้พูดเพื่อที่จะแบบอวยกันเองหรืออะไรนะ เพราะว่าฝ้ายได้ทานเองจริง
ครับ
และที่สำคัญรู้มาจากไหน รู้มาจากพี่ที่เป็นเน็ตไอดอลเพราะว่าฝ้ายรู้จักพี่เขาแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยพอพี่ๆเขาทานแล้วมันโอเคจริงๆแล้วก็มีการได้สอบถามว่าเอ้ยจริงนะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรนะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ช่วยร่างกายจริงๆ ก็รู้สึก happy ไว้ใจได้เลยค่ะ
ครับ
ตอนนี้มีตัวแทนจำหน่ายหรือว่ามีหน้าร้านอะไรยังไงบ้างคะ
คือตอนนี้เรามีตัวแทนจัดจำหน่ายประมาณ 1,000 คนในโลกออนไลน์ แล้วก็มี dealer มี VIP คือทุกคนสามารถที่จะ search เข้าไปใน Facebook รวมถึงคือหน้าร้านตามพวกห้างต่างๆเนี่ยก็จะมีการจัดจำหน่าย Kinju แต่ว่าเราก็ยังคงรับสมัครตัวแทนจัดจำหน่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ หรือว่าจะเป็น VIP จังหวัด คือถ้าใครอยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างรายได้และคือ Kinju เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำการตลาดหนักมาก คือต้องบอกเลยเราได้มิสแกรนด์ไทยแลนด์มาเนี่ยคือเป็นความภาคภูมิใจของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมไทย
ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ให้ฝ้ายเป็นพรีเซนเตอร์นะ
ขอบคุณนะครับ
เพราะฝ้ายเองก็ ยินดีแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Kinju นะคะ ก็รู้สึก happy อะ <laughs> happy มากค่ะ
ครับ
เดี๋ยวให้ฝากหน่อยละกันนะคะฝาก
ค่ะก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ใช
การประกวด เร็วๆนี้ค่รับ
อยากฝากแฟนๆนางงามนะคะ แล้วก็คนไทยทั้งประเทศเลยนะคะ ช่วยกันส่งแรงเชียร์แรงใจให้ฝ้ายด้วยนะคะ เพราะว่าจะเป็นตัวแทนของประเทศไทยนะคะ ไปประกวดในเวที Miss Grand International ที่ลาสเวกัสนะคะ ก็กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญมากๆ เพราะว่าเราคนไทยเนาะเราก็ต้องสู้ไอ้สู้อะมันสู้อยู่แล้ว แล้วก็อยากจะให้แฟนๆนะคะ ช่วยกันเชียร์ส่งแรงเชียร์แรงใจให้คนไทย เพราะฝ้ายเชื่อว่าแรงเชียร์ของคนไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดเลยจริง
จริงครับ เราก็เชื่อว่าคนไทยจะสนับสนุน
ๆใช่ค่ะ
นางงามไทยแล้วก็สินค้าไทย ยังไงเราเร็วๆนี้ก็ช่วยกันเชียร์นะเป็นกำลังใจขอให้คว้ามงกุฎกลับมาให้กับคนไทยได้ภาคภูมิใจ
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เราได้ตัวแทนที่ดีจริงๆครับ รูปร่างดีแล้วก็สวยผมเชื่อมั่นเลย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
จ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยว insert ก่อนนะคะเดี๋ยวฝ้ายเดี่ยวเนาะ
ครับ
ช่างเอา
insert คู่เลยค่ะผู้บริหารด้วย
insert คู่คู่ ร้อนมาก เปียมไม่ยอมไปนะลพบุรีอ่ะ
ฉันเท
เทฉันไปฉันเหนื่อยมาก
ได้กิน
ยุงอะไรเยอะแยะไปหมด
คุณนายเดซิล
นางงามก็เรื่องเยอะมาก
ก็เยอะ
ฉันด่าเดี๋ยว ฉันด่านางงาม
แต่คุณนายเดซิล เดี๋ยวขอภาพนิ่งหน่อยนะครับหนึ่งสองสามอีกรูปครับหนึ่งสองสาม
จะลบไหมอ่ะ
บาย
ไอ้นี่
เรามันเก็บตัวยังไงบ้าง
ก็ถ้าถามว่าเก็บตัวไปถึงไหนแล้วเก็บตัวทุกวันเลยนะคะแม้ว่างานจะยุ่งแค่ไหนก็ไม่ลืมที่จะออกกำลังกายแล้วก็ทำตัวเองให้สดชื่นอยู่เสมอเพราะว่ามันใกล้ final เข้ามาทุกทีแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ต่างชาตินี่แอบดูคู่แข่งด้วยนะแอบดูคู่แข่งว่าคู่แข่งมีอะไรบ้างเป็นใครบ้างหุ่นเป็นยังไงบ้างเราก็ไม่น้อยหน้าใครค่ะต่อให้บางคนแฟนๆนางงามถามว่าเฮ้ยทำงานหนักมีเวลาพักผ่อนหรือเปล่ามีเวลาออกกำลังกายไหมไม่ต้องห่วงนะคะฝ้ายเต็มที่สู้เพื่อแฟนๆเหมือนกันค่ะ
ตอนนี้พี่ณวัฒน์เห็นบอกว่าจะมีการวางแผนว่ามาแถลงข่าวเร็วๆนี้
ใช่ค่ะกลางเดือนกันยานะคะก็จะได้รู้กันแล้วว่าใส่ชุดประจำชาติอะไรแล้วก็มีชุดอะไรที่เป็น
อ่า
final ของเราบ้าง
แต่โดยส่วนตัวเรารู้แล้วยัง
ยังเลยค่ะก็พี่ณวัฒน์ก็ไม่ยอมบอกว่ารอเซอร์ไพรส์
พร้อมๆกัน อืม
ค่ะ
เราเตรียมตัวด้านไหนเป็นพิเศษไหมคะฝ้าย
อ๋อก็ต้องฝึกภาษานะคะแล้วก็ฝึกฟิตหุ่นให้ไปแบบแน่นๆเลยให้แบบว่า ไปเห็นแล้วแบบว้าวเลยก็ฝึกฟิตซ้อมอยู่ค่ะ
จุดแข็งของเราที่จะทำให้แบบเป็นที่จุดเด่นของชาวต่างชาติคืออะไรคะ
โอ้ถ้าถามว่าจุดเด่นคนไทยของเราพูดถึงก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรคือความเป็นไทยหนึ่งมารยาท
อืม
สองทัศนคติแล้วก็การอยู่ร่วมกันกับคนอื่นแล้วก็ที่สำคัญเลยเรา
ค่ะ
อืม
เป็นไทยที่แสดงออกถึงความเป็นไทยได้อย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นการไหว้การยิ้มอะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งที่สำคัญเลยไฟเลือกชุดที่เก็บตัวที่ลาสเวกัสนี่เป็นผ้าไหมไทย
ค่ะ อืม
บวกกับการผสมผสานการตัดเย็บนะคะที่เป็น modern มากขึ้นแล้วก็ยังใช้ผ้าไทยของเราเนี่ยแหละในการที่จะไปโชว์เขาว่าเนี่ยผ้าไทยของเราสวยแค่ไหน ใช่ค่ะ
ค่ะเขาบอกว่าเราเป็นเรื่องคำถามไม่เป็นกังวลเลยเพราะว่าเราตอบได้เป๊ะๆอยู่แล้ว
ก็คือจริงๆก็ตอบให้เป็นตัวเองมากที่สุดแล้วก็ใช้ความเข้าใจแล้วก็ตอบให้ใกล้เคียงความจริงมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เขาถามมาใช้ทัศนคติแล้วก็การคิดบวกนะคะฝ้ายเชื่อว่าน่าจะมัดใจกรรมการได้อย่างดีเลยค่ะ
ค่ะเห็นบอกว่าปีนี้บอกว่าให้แฟนๆไปส่งกันที่สนามบินได้เต็มที่
ใช่แฟนๆคนไหนที่อยากจะไปส่งนะคะที่สนามบินสุวรรณภูมิเชิญได้เลยนะคะเพราะว่าอยากได้กำลังใจจากแฟนๆทุกๆคนเลยเพราะว่ากำลังใจก่อนไปเนี่ยมันเป็นอะไรที่ มันเป็นสิ่งที่จะทำให้เราฮึกเหิมสิ่งที่เราทำให้เรารู้สึกว่าเรามีกำลังใจอยากจะสู้ต่อไปเพื่อแฟนๆของเรา
ค่ะ
มันไม่หมดอยู่แล้วกำลังใจแบบนี้ค่ะ
บอกว่า
ในส่วนของชุดเองเราได้มีส่วนเลือกด้วยใช่ไหม
ก็มีส่วนบ้างนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นพี่ณวัฒน์ก็เป็นแล้วก็ทางทีมงานเป็นคนจัดการให้แต่เขาก็จะให้อิสระทางความคิดของดีไซเนอร์ซะมากกว่า
อืม
ก็ดูอันไหนที่เหมาะสมกับเราค่ะ
ค่ะถือว่าตอนนี้100%ยังคะสำหรับจะไป
100%หรือยังก็ยังเหลืออีกนิดนิดอีกนิดนึงอีกนิดนึงค่ะ
แต่ความพร้อมเราเต็มร้อยไหมครับ
ใช่พร้อมมากค่ะพร้อมมากพร้อมที่จะไปสู้ไป fight กับ ต่างชาติแน่นอน
เพราะว่าตัวเราเองเป็นเหมือนว่าบุคคลที่ปกบาปของมิสแกรนด์เลย
โอ้ยก็ต้องขอบคุณมากเลยที่ให้คำนิยามนะคะแล้ แล้วก็ให้การติชมเนาะฝ้ายก็รู้สึกดีใจมากๆเลย เพราะว่าได้มาอยู่ตรงนี้ใครไม่ได้มาอยู่ไม่รู้นะว่ารู้สึกยังไง แต่ฝ้ายเองวันที่ได้รับตำแหน่งมือเย็นมาก มือเย็นมากอยากจะร้องไห้ก็ร้องไม่ออกที่นึกถึงความรู้สึกนั้นถูกไหมคะ
อ่าฮะ ค่ะ
แต่พอได้มาแล้วก็รู้สึกว่าคำชมหรือรู้สึกความรู้สึกที่แฟนๆมีให้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆที่
อืม
จะอยู่ตรงนี้แล้วก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
อ่า
ในปีนี้คนก็คาดหวังมิสแกรนด์ในตัวเรามากเรารู้สึกเกรงหรือว่ากดดันไหม
ใช่ เพราะว่าเหมือนเขาวางไว้ว่าต้องเรายังไงก็ได้หนึ่งอะไร
ถามว่ากดดันไหมไม่ได้กดดันตัวเองนะคะเพราะการที่กดดันตัวเองค่อยจะเครียด
เครียดอืม
ใช่เพราะมัน อะไรที่มากดดันมันมักจะเครียดอยู่แล้วแต่สิ่งที่สำคัญเลยคือทำจิตใจให้มันรู้สึก
ค่ะ
ผ่อนคลายแล้วก็
ดีอืม
ทำความเข้าใจกับแฟนๆว่าฝ้ายก็จะทำให้เต็มที่ไม่ใช่ว่าไม่อยากทำเต็มที่ทำเต็มที่ทำเต็มที่แน่นอนแล้วก็อยากให้แฟนๆช่วยกันให้กำลังใจไม่ว่าจะได้ที่เท่าไหร่หรือได้อะไรกลับบ้านหรือเปล่าก็อยากให้แฟนๆให้กำลังใจนะเพราะฝ้ายเชื่อว่าแฟนๆรู้อยู่แล้วว่าฝ้ายทำเต็มที่ไม่มีสักครั้งที่จะไม่เต็มที่เลย
ค่ะ ใช่ อืมอ่ะขอถามถึงเรื่องงานนิดนึงบอกว่าเราตอนนี้งานแน่นเนืองมากเข้ามาติดต่อเยอะมากเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
ยังไงบ้าง
ก็ต้องอันดับแรกเลยต้องขอบคุณผู้ใหญ่นะคะที่
อืม
เล็งเห็นให้โอกาสแล้วก็เล็งเห็นในความสามารถของฝ้ายฝ้ายก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็
อืม
เรื่องงานก็มีตลอดอยู่ค่ะช่วงนี้แล้วก็ถามว่าได้พักไหมก็มีบ้าง <laughs> มีบ้างนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการทำงานเลยค่ะ
งานที่ติดต่อมาส่วนมากเป็นประเภทไหนอะไรยังไง
มีทุกแบบเลยค่ะ มีทั้งโฆษณามีทั้งผลิตภัณฑ์มีทั้ง
อืม ค่ะ ละครมียังคะฝ้าย
เป็น ก็ล่าสุดก็ผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสไปแคสละครนะคะก็
อ่า อืม
ยังไงก็ติดตามฝาก
รอกันต่อไป
ตามผลงานด้วย แต่ที่สำคัญเลยมี
ค่ะ
อีกหนึ่งผลงานนั่นก็คือเป็นเรียลิตี้นะคะทางชุมทางดาวทอง
อ่า
คือการร้องเพลงลูกทุ่งการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งนี่เป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกในเมืองไทยเลยที่ให้นางงามมาร้องเพลงลูกทุ่ง การเป็นนางงามของ Miss Grand Thailand เนี่ยไม่ใช่แค่คุณสวยอย่างเดียว คุณต้องมีความสามารถด้วย
ค่ะ
และต้องที่สำคัญเลยต้องอนุรักษ์ความเป็นไทย เพราะคนไทยของเราได้ยินเพลงลูกทุ่งมาตั้งแต่เกิดถูกไหมคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เวที Miss Grand Thailand อยากจะสืบสานวัฒนธรรมไทยโดยการที่ให้นางงามเนี่ยมาร้องเพลงลูกทุ่งฝึกกับที่สำคัญฝึกกับศิลป์เขาเรียกว่าใช่ศิลปินแห่งชาติค่ะคุณพ่อไวยพจน์นะคะ
อืม ค่ะ ศิลปิน
แล้วก็คุณครูชลธีธารทอง แล้วก็เดี๋ยวคุณพ่อทั้งสองท่านจะแต่งเพลงให้ด้วย
อ่ะตอนนี้ยังไม่ได้แต่งเพลงให้ใช่ไหมครับ
ยังค่ะ เพราะตอนนี้ยังจะต้องใช้เพลงที่ท่านเคยแต่งนะคะก็มาฝึกขับร้อง
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะออกรายการชุมทางดาวทอง
ค่ะ
และถ้าใครที่ได้ final นะคะ 5 คนสุดท้ายท่านจะแต่งเพลง แล้วก็ทำอัลบั้มให้เป็น
ออกอัลบั้มด้วย
ของตัวเองด้วยค่ะ
อืมคิดว่ายากสำหรับเราเนี่ยสำหรับเราไหมครับสำหรับเพลงลูกทุ่ง
ก็ถามว่ายากไหม ด้วยพื้นฐานเลยฝ้ายเป็นคนชอบเพลงลูกทุ่งอยู่แล้วแล้วก็ร้องเพลงลูกทุ่ง
อืม ค่ะ
ก็จะไม่ค่อยยากสำหรับฝ้ายเท่าไหร่ แต่ก็ ต้องฝึกฝนนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ยากแล้วไม่ฝึกฝนเลย
ค่ะ อ่าฮะ
ไม่ใช่ว่าร้องเพลงเป็นแล้วจะไม่ฝึกอะไรเลยไม่ใช่ ก็ยังต้อง
พัฒนาต่อไป
ใช่ค่ะขอเทคนิคจากคุณพ่อไวยพจน์แต่คุณพ่อบอกว่า จะฝึกเทคนิคเดียวกับคุณแม่พึ่งพุ่มพวง
เออเลอ
เรามีไปลงเรียนคอร์สอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็มีฝึกร้องทุกวันนะคะ แล้วก็ฝึกเทคนิคก็ดูใน YouTube บ้าง ดูจากครูเพลงต่างๆ ที่ท่านเคยสอนร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอาเดี๋ยววันที่จะต้องไปฝึกร้องกับคุณพ่อไวยพจน์เนี่ยจะต้องร้องให้ท่านฟัง
อืมแต่ขอถามนิดนึงค่ะเขาบอกว่าพรีเซนเตอร์ตัวนี้7 หลักเลยทีเดียวเป็นไงน้องฝ้ายน้องบอย
อันนี้ต้องเป็นหน้าที่ของทีมงานนะคะ เพราะฝ้ายเองฝ้ายไม่ได้แบบ concentrate เรื่องที่ ค่าตัวกี่หลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็เป็นหน้าที่ของทีมงาน
แต่เขาบอกว่าแหมชิ้นแรกก็เปรี้ยงขนาดนี้แล้วอะไรอย่างนี้7 หลัก
โอ้ยต้องขอบคุณมากๆต้องขอบคุณพี่อเล็กซ์นะคะที่ เห็นว่าฝ้ายเหมาะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ แล้วที่สำคัญเลยที่ฝ้ายบอกเซอร์ไพรส์มากเพราะฝ้ายเองฝ้ายทานอยู่
อือฮึ
เพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้จริงๆแล้วมีส่วนผสมของวิตามินซีด้วย แล้วก็มีส้มแขกมีโสมมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่อันตรายต่อร่างกาย
ครับ
เพราะฝ้ายเองจะไม่ทานผลิตภัณฑ์ที่ลดน้ำหนักหรือว่าทำให้รู้สึกว่าตัวเองต้องผอม แต่การที่จะผอมแล้วมีสุขภาพดีนี่สำคัญด้วย
ครับโอเคเนาะ
โอเคครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ฝากให้เชียร์นิดนึงครับ
ค่ะ ก็อยากจะฝากแฟนๆนะคะ ทุกๆคนแล้วก็คนไทยทั้งประเทศนะคะ ช่วยกันส่งแรงเชียร์แรงใจให้ฝ้ายด้วยนะคะ เพราะว่าแรงเชียร์แรงใจจากทุกคนเนี่ยสำคัญกับฝ้ายมากๆ แฟนๆนางงามทุกคนสำคัญกับฝ้ายมากๆ ฝากเป็นกำลังใจให้ฝ้ายด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ป้าเดี๋ยวพี่ขอสกู๊ปได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
insert ก่อนค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมนะคะก็ตอบเคลียร์ทุกประเด็นเลยนะคะสำหรับน้องฝ้ายนะคะมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะคะ
ขอกล้องนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขยับซ้ายนิดนึงครับ ขยับซ้ายนิดนึง
เป็นเหมือนแบบ
เอาละค่ะคุณผู้ชมนะคะก็น้องฝ้ายนะคะมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะคะปี
ค่ะ เกี่ยวกับเนี่ยค่ะโอลิมปิก
2016 นะคะก็ตอบเคลียร์ทุกประเด็นเลยนะคะก็
ตรงนี้นะครับ
จะเก็บตรงเก็บตัวเตรียมเข้าไปตามประกวดจะยังไงก็แล้วแต่แต่วันนี้นะคะพี่บิวแล้วก็ทีมข่าวบันเทิงก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะกลับพบกันใหม่นะคะเย็นนี้นะคะ 18 นาฬิกากับรู้
ตอนนี้ อยากให้แบบว่า ปีนี้เราเชียร์กีฬาโอลิมปิกอยากเชียร์กีฬาประเภทไหน พิเศษ มวยหรือว่า
แบดมินตันค่ะ
ก่อนใครไวกว่า 4G แน่นอนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะน้อง เมย์
น้องเมย์
ครับ
ค่ะ
โอเค
ค่ะกีฬาโอลิมปิกปีนี้ป้าเชียร์ทีมอะไรเป็นพิเศษไหม
อ๋อ กีฬาโอลิมปิกแน่นอน ฝ้ายก็ต้องเชียร์คนไทยด้วยกันไม่ว่าจะเป็นกีฬาประเภทไหนนะคะ ฝ้ายส่งกำลังใจให้เต็มที่เลยให้คว้าชัยชนะกลับมาหาคนไทยนะคะ ก็กำลังใจอยู่ตรงนี้มองมาก็เจอค่ะ
ถ้าเน้นเป็นแบบกีฬาต่างๆที่เราแบบเชียร์เป็นพิเศษเลย
ก็เชียร์น้องเมย์นะคะ ก็อยากให้น้องเมย์ทำให้เต็มที่นะคะ แล้วก็กีฬาแบดมินตันก็ฝ้ายเองฝ้ายก็ชอบอยู่แล้ว แล้วก็อยากให้น้องให้ทำให้เต็มที่สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้จริงๆค่ะ
ค่ะแล้วป้าชื่นชอบในส่วนตัวเราอ่ะ เราชอบไปเล่นกีฬาอะไรเป็นพิเศษ
ชอบแบดมินตันค่ะ อาจจะเล่นไม่ได้แบบดีเท่าไหร่ แต่ว่าฝ้ายรู้สึกว่าการที่ได้เล่นมันแบดมินตันนี่มันเป็นการออกกำลังกายทุกส่วนเลยนะคะ ไม่ว่าจะวิ่งแขนขาอะไรอย่างเงี้ย ออกกำลังกายเป็นการ burn ที่ดีมากๆเลยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ยุยุที่รบกวนหัวไม้คุณอะไรเขาอยากถ่ายรูปกับหัวไม้ว่าจะโพสต์ลงเฟซได้ได้ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ไปน้องฝ้ายขอยืมหัวไม้นิดนึงนะคะ
ถ่ายภาพนิ่งลงเฟซ
นี่บอกว่า
ฝากยืมไม้หน่อยค่ะ ฮะ โอเคค่ะเลิศเป็นแสนค่ะเลิศค่ะ คนดูเป็นแสนค่ะ เฮ้ยอีกสองอันไปไหน
อ้าวอะไร
ถ่ายรูปภาพนิ่ง
ภาพนิ่งภาพนิ่ง
ข้างนี้ข้างนี้กล้อง
ต้องเลยนะคะ
หนึ่งสองสามแล้วแจนกลับแล้ว
ทำท่าตัดไหม
ทำตาม
หน้าตัด
ได้ได้
หนึ่งสองสามค่ะสวยค่ะอีกรูปหนึ่งค่ะหนึ่งสองสาม
มันเป็นท่า signature ของเรา
signature ของเรา
ตัดไขมันออก
โอเค
พี่ฝ้ายเดี๋ยวหนูขอถ่ายรูปเดียวหน่อย
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ใครที่ยังไม่ได้ผลิตภัณฑ์บ้างใครที่ยังไม่
ครึ่งตัวก่อนนะพี่หนึ่งสองสามรูปหนึ่งค่ะ เต็มตัวนะ หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ฝ้ายขอถ่ายคู่หน่อย
ได้ค่ะยินดีค่ะ เฮ้ย หนูก็ต้องกลับสิ ต้องมอบมงให้นะทางเนี้ย
คนข้างๆไม่แก้อะไร
เป็นไง
หนึ่งสอง รูปนะคะ หนึ่งสอง เอาเต็มตัวเต็มตัวค่ะ
ไม่ธรรมดานะดูภาพผม
ถ้าเต็มตัวเห็นแบบนี้นะ
หนึ่งสอง โอเค
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่ๆขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่ๆนักข่าวนะคะ
อันนี้เดี๋ยว
เออขอบคุณนะคะ
อันนี้
ขอบคุณ
น้องฝ้ายก็พูดถึงบรรยากาศ อันนี้มาถ่ายแบบ อันนี้เก็บ